รอบรั้วปีศาจแดงเช้าวันนี้ตามติดกันต่อกับประเด็นปัญหาเรื่องอเลฮานโดร การ์นาโชที่ไปทำการกดไลค์ทวีตข้อความของมาร์ค โกลบิดอินฟลูเอนเซอร์สายปีศาจแดงของฝั่งต่างประเทศซึ่งเนื้อหาเป็นเรื่องของการวิจารณ์การทำงานของเอริก เทนฮากในเกมนัดล่าสุดที่บุกไปเสมอกับบอร์นมัธโดยรอบวันที่ผ่านมาเป็นซามูเอล ลักเฮิร์ตนักข่าวของแมนเชสเตอร์นิวที่รายงานไว้ว่าเบื้องต้นตัวของกุนซือชาวดัตช์น่าจะได้ทำการเรียกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีรายนี้ไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวหากแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีบทลงโทษทางวินัยอะไรตามมาหรือไม่เพราะตรงจุดนี้สื่อใช้คำขยายความแค่เพียงว่าเป็นแค่การเรียกพบพูดคุยเป็นการส่วนตัวก็เท่านั้นส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมที่ซามูเอล ลักเฮิร์ตเขียนไว้ในชิ้นข่าวแยกที่เกี่ยวข้องกันมีประเด็นน่าสนใจที่เจ้าตัวเขียนในหัวข้อที่ขึ้นว่าการ์นาโชสมควรได้รับการปฏิบัติในแบบเดียวกับผู้เล่นของทีมอีกอย่างน้อยสามคนที่ได้รับทั้งนี้ตัวข่าวเริ่มต้นที่การพูดถึงข้อเท็จจริงเรื่องที่ปีศาจแดงได้มีบทเรียนข้อผิดพลาดมาแล้วที่เคยให้ท้ายผู้เล่นเหนือกว่าคนเป็นผู้จัดการทีมซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายรับรู้กันดีว่าไม่สมควรปล่อยให้เกิดขึ้นได้อีกทั้งนี้ตัวของผู้เขียนได้โยงใยไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้ายุคสมัยของเอริก เทนฮากจะเข้ามาและการมาของกุนซือชาวดัตช์ก็มีหนึ่งในสัญญาประชาคมร่วมกันระหว่างตัวกุนซือกับฝ่ายบริหารของสโมสรในเรื่องที่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอำนาจนำจะต้องกลับมาอยู่ในมือผู้จัดการทีมอีกครั้งอย่างเต็มที่ซึ่งนั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้เราได้เห็นเอริก เทนฮากสามารถจัดการเคสเจ้าปัญหารายใหญ่ๆได้อย่างเฉียบขาดเริ่มตั้งแต่กรณีคริสเตียโนโรนัลโดเจดอนซานโชและมาคัส แรชฟอร์ดแบบไร้ข้อกังขาซึ่งนี่คือจุดที่ลักเฮิร์ตกำลังชี้ว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในเคสการ์นาโชนั้นเหมือนบททดสอบครั้งใหญ่หรือจะเรียกว่าเป็นการท้าทายระบบการปกครองของเอริก เทนฮากไปในทีก็ยอมได้เพราะถ้าสุดท้ายเทนฮากไม่ปฏิบัติในมาตรฐานเดียวกันกับที่เขาเคยทำกับผู้เล่นทั้งสามรายที่ว่ามามันจะทำให้ต่อให้เขาได้นั่งทำงานในโรงละครแห่งความฝันต่อไปแต่ข้อกังขาเรื่องมาตรฐานของบทลงโทษที่เขามีต่อผู้เล่นซึ่งทำผิดกฎจะโดนท้าทายมากขึ้นอีกในอนาคตพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการพิสูจน์ว่าตัวของเอริก เทนฮากจะซื่อตรงต่อกฎกติกาการอยู่ร่วมกันที่เขาเป็นคนตั้งขึ้นมาเองได้ดีขนาดไหนและหากครั้งนี้เขาเลือกจะยอมบิดมาตรฐานที่เคยเป็นเส้นตรงให้โค้งงอเพื่อผู้เล่นคนหนึ่งมันก็จะเหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้เกิดการกระทำในลักษณะคล้ายกันอีกได้ไม่ยากนอกจากนี้ยังมีในส่วนเพิ่มเติมเรื่องการ์นาโชจากร็อบดอสันระบุว่ากรณีที่กำลังเป็นปัญหานั้นทางสโมสรเองก็ค่อนข้างพอใจกับแนวทางที่การ์นาโชพยายามจะถอยฉากจากความขัดแย้งโดยการยอมรับในการกระทำและไม่มี action ตามน้ำอะไรออกมาในแนวทางที่จะเป็นข้อผิดพลาดกับทางเอริก เทนฮากตามแหล่งข่าวของร็อบดอสันบอกว่าการ์นาโชรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งหลังจากเป็นประเด็นขึ้นมาเจ้าตัวก็ได้ทำการ unlike สองทวิตเจ้าปัญหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้แหล่งข่าวยังระบุด้วยว่าการดำเนินการมาตรการใดๆก็ตามที่อาจมีขึ้นจะถูกทำให้เป็นเรื่องของภายในองค์กรโดยหลายคนมองเคสนี้ว่ามีความคล้ายคลึงกับกรณีเจดอนซานโชแต่ร็อบดอสันระบุว่ามันมีความแตกต่างที่จะทำให้เรื่องราวไม่ไปลงเอยในแบบเดียวกับซานโชก็เพราะกรณีล่าสุดของการ์นาโชนี้เจ้าตัวยอมรับในสิ่งที่ตนเองทำลงไปและมี reaction ในแนวทางที่ไม่แข็งกระด้างเหมือนอย่างซานโช ส่วนบางแหล่งข่าวยังเผยว่าเอริก เทนฮากอาจมีบทลงโทษขั้นต้นด้วยการให้การ์นาโชงดใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ขณะเดียวกันอีกบทความข่าวของซามูเอล ลัคเฮิร์ตพูดถึงประเด็นที่มีผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบางคนที่กำลังชะลอการตัดสินใจเรื่องอนาคตของตนเองกับสโมสรไว้เพื่อรอดูว่าอนาคตของเอริก เทนฮากจะได้อยู่ในตำแหน่งกุนซือของทีมต่อไปหรือเปล่าโดยในส่วนนี้ลัคเฮิร์ตใช้คำแรงกว่านั้นนะครับเพราะเขาระบุเลยว่าผู้เล่นบางส่วนนั้นคาดหวังว่าเอริก เทนฮากจะโดนปลดพร้อมทั้งเผยว่ามีผู้เล่นจำนวนหนึ่งที่เชื่อไปแล้วว่าเอริก เทนฮากจะไม่ใช่กุนซือของทีมปีศาจแดงในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนตรงจุดนี้ความน่าสนใจก็เลยพุ่งไปที่บรรดาผู้เล่นที่เข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของตนเองและจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้กันหลายคนซึ่งอนาคตยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะอยู่ต่อหรือแยกย้ายอย่างที่เคยมีการวิเคราะห์กันไปแล้วนะครับว่าความไม่ชัดเจนเรื่องเก้าอี้กุนซือซึ่งแม้เอริก เทนฮากจะพูดเองเสมอว่าเขามั่นใจในกระบวนการทำงานและมั่นใจว่าเขาจะได้ทำงานต่อภายใต้โครงสร้างบริหารของ Ineos Group ทว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีการออกมาพูดยืนยันชัดเจนจากปากของเซอร์จิมแรดคลิฟใดๆเลยที่เกี่ยวกับว่าเขาจะให้เอริก เทนฮากทำงานนี้ในซีซั่นหน้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากจะมีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือครั้งที่เขาพูดทำนองว่าเขาเข้าใจปัญหาของสโมสรดีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของกุนซือแต่คือเรื่องระบบหลังบ้านที่ไม่ดีทำให้ประสิทธิภาพของคนเป็นกุนซือก็ไม่แน่นอนตามไปด้วยนั่นเองที่เหมือนสัญญาณว่าเซอร์จิมแรดคลิฟน่าจะให้โอกาสเอริก เทนฮากได้ทำงานต่อแบบยาวๆแต่ก็อย่างที่บอกนะครับริ้วรอยคำพูดไม่ได้มีส่วนไหนที่เป็นการการันตีตำแหน่งเป็นแต่เพียงการพูดครอบคลุมภาพกว้างๆของโครงสร้างปัญหาที่มีมาก็เท่านั้นตรงนี้ก็ไปสอดรับกับทิศทางการวิเคราะห์ของไทโรนมาเชลคนข่าวสำนักเดียวกันกับซามูเอล ลัคเฮิร์ตซึ่งตั้งประเด็นเอาไว้ว่าบางทีหากสมมติเอริก เทนฮากพาทีมไปถึงนัดชิง เอฟ เอ คัพได้จริงๆมันก็มีโอกาสที่เขาอาจจะไม่ได้ทำทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศเพราะถูกปลดจากตำแหน่งก่อนจะถึงวันนั้นโดยไทโรนมาเชลให้เหตุผลที่ฟังเข้าใจง่ายก็คือเป็นเพราะถึงจะพาทีมเข้านัดชิงได้แต่โมเมนตัมความเป็นไปของทีมที่ณเวลานี้มันให้สัญญาณเชิงลบลงเรื่อยๆมากกว่าที่อะไรจะดีขึ้นซึ่งเรื่องของโมเมนตัมที่แย่ลงทุกวันนี้แหละคือปัญหาใหญ่ที่ Ineos Group ต้องทำการประเมินสถานการณ์ชนิดวันต่อวันว่าสรุปแล้วจะปล่อยให้มันดำเนินไปจนถึงสุดทางซีซั่นหรือชิงตัดสินใจเปลี่ยนบรรยากาศที่เลวร้ายนี้โดยการปลดเอริก เทนฮากเพื่อที่อย่างน้อยๆมันอาจส่งผลถึงความมุ่งมั่นระยะสั้นของผู้เล่นที่กลับมาทันในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพไทโรนมาเชลยังเพิ่มเติมด้วยว่าไม่ใช่แค่ปลดเพื่อเปลี่ยนทิศทางลมให้ดีขึ้นก่อนนัดชิงชนะเลิศที่พวกเขาอาจไปถึงหากแต่ถ้ามีการเปลี่ยนก็จะดีขึ้นในระยะสั้นในแง่ของการที่ทีมอาจไม่ต้องหลุดวงโคจรไปไกลกว่าอันดับเจ็ดเพราะปัจจุบันจากสถานการณ์ในตารางพรีเมียร์ลีกมันชัดเจนว่าปีศาจแดงหมดลุ้นตำแหน่งอันดับสี่ไปแล้วแถมอันดับห้าก็ยังเลือนลางอีกทั้งยังสุ่มเสี่ยงสูงมากที่จะหล่นไปถึงอันดับแปด เก้า หรือสิบในกรณีที่แย่ที่สุดทฤษฎีของไทโรนมาเชลก็เหมือนการเปรียบเปยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังเป็นผู้ป่วยที่เลือดไหลออกจากตัวไม่หยุดหย่อนและถ้าปล่อยไว้แบบนี้อาจสิ้นลมหรือก็คือจบฤดูกาลโดยอันดับที่แย่ที่สุดในรอบสิบเอ็ดปีก็เป็นได้และหากมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือกลางคันบางทีมันอาจเหมือนกันในชุดห้ามเลือดขมุดรอยรั่วชั่วคราวเพื่อให้ทีมกลับมาเก็บผลลัพธ์ตรงหน้าระยะสั้นในหนึ่งเดือนครึ่งนี้ไปก่อนแล้วจากนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรทำนองนั้นแหละครับโดยบางกระแสก็เชื่อว่าเกมนัดต่อไปที่จะพบกับโคเวนทรีซิตี้ในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพอาจเป็นเกมชี้ชะตาเอริก เทนฮากไปพร้อมกันในตัว เนื่องจากถ้าสมมติเขาพาทีมพลิกล็อกพ่ายให้กับโคเวนทรีก็อาจกลายเป็นการเร่งปฏิกิริยาให้ฝ่ายบริหารตัดสินอนาคตได้เร็วขึ้นเพราะถ้าตกรอบ เอฟ เอ คัพไปแล้วฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็แทบไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นกันอีกต่อไปซึ่งฝ่ายบริหารก็สามารถจะมองได้ว่าหากเปลี่ยนแปลงกุนซือไปเลยก็คงไม่กระทบกับอะไรที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้แล้วหรือถ้าในกรณีเอริก เทนฮากพาทีมผ่านด่านโคเวนทรีซิตี้มันก็สามารถเป็นจุดเปลี่ยนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกุนซือได้ในแง่ที่เป็นการเปลี่ยนเพื่อคาดหวังผลลัพธ์ระยะสั้นตรงหน้าไปก่อนเปลี่ยนเพื่อให้เกิดบรรยากาศใหม่ๆเข้าไปสู่ทีมในช่วงเวลาอันวุ่นวายนี้และหวังว่าจะสามารถต่อยอดไปสู่การลงเล่นนัดชิง เอฟ เอ คัพด้วยแรงจูงใจในบรรยากาศที่แตกต่างจากภาวะที่เป็นอยู่ปัจจุบันนั่นเองย้ำอีกทีนะครับว่าที่กล่าวมาล้วนเป็นแนวทางการวิเคราะห์ของนักข่าวต่างประเทศที่นำเสนอในแง่มุมต่างๆที่อาจเป็นไปได้ขณะที่ในส่วนของความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทีมงานหลังบ้านอัปเดตล่าสุดโดยเบนจาคอบเผยว่าการโยกย้ายของเจสันวิลค็อกที่สัปดาห์ก่อนหน้านี้มีกระแสแรงมากว่าลงเอยกับปีศาจแดงแล้วนั้นแต่เบนจาคอบยืนยันว่าจนถึงเวลานี้ความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนยังไม่เป็นที่ปรากฏออกมาเป็นแต่เพียงการคาดการณ์ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดค่อนข้างรู้สึกว่าพวกเขามีความได้เปรียบและเชื่อว่าจะสามารถปิดดีลเจสันวิลค็อกเข้ามาได้ทันการทำงานในตลาดหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้มากกว่าโดยการเจรจาอาจมีการเปิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งเบนจาคอบระบุว่าด้วยเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่างที่พอจะคุยกันลงตัวไปมากแล้วในขั้นต้นทำให้หากมีการเปิดการเจรจาขึ้นมาเมื่อไหร่เรื่องราวก็อาจสามารถเคลียร์จบได้เลยในเวลาอันรวดเร็วครับ